รวมรถมือสอง jk นำเสนอรถ Ford Focus ให้ชมนะคะ Ford Focus คันนี้นะคะ เป็นเก๋ง ห้า ประตูค่ะ ปี สองพันสิบสาม เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลค่ะ ไม่เคยติดแก๊ส เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะ มี Airbag เอ บี เอส ค่ะ สีสันดูดีตลอดทั้งคัน เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดี แอร์เย็น ช่วงล่างดี ภาษี หกแปด เอกสารมีครบ เล่มมีครบนะคะ ราคาเงินสด หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคานี้สนใจสามารถเจรจาต่อรองกันได้นะคะ พิกัดดูรถรังสิตปทุมธานีค่ะ ภายในตามนี้เลยนะคะทุกท่านกว้างๆ ออปชั่นครบครันนะคะ เหมาะแก่การใช้งาน โทรคุยสอบถามและนัดดูรถติดต่อสายตรงด้วยตนเองนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป โทรนัดล่วงหน้าด้วยค่ะก่อนออกเดินทางนะคะ เพื่อความสะดวกและสบายใจทั้งสองฝ่าย แอดมินแนะนำเบื้องต้นเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ